ไซต์ใหม่คอนเซปต์คือ Sense Dezone ลูกค้าที่จะมาอยู่นะคะตอนนี้ก็จะเป็นอยู่ในสังคมเดิมนะคะตอนนี้เราได้มาก็คือ121 วาเราแบ่งเป็น2แปลงเท่านั้นที่จะสวยยังไงและสังคมรอบด้านจะเป็นยังไงให้สมกับคำว่า Sense Dezone หรือเปล่าตามกันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่พามาเปิดไซต์ใหม่นะคะ คอนเซปต์คือ Sense Dezone ถามว่าทำเลอยู่ตรงไหน นะคะตอนนี้เราอยู่ที่พัฒนาทรายแก้วนะคะอยู่ในเขตของตรงนี้เขาเรียกแม่โจ้นะคะตรงนี้จะพลุกพล่านมากเลยจะมีคนแบบเยอะมากเลยแล้วก็อยู่ค่อนข้างติดถนนนะคะเดี๋ยวจะให้ดู location นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าเห็นในส่วนของตัว ตู้ชานมไข่มุกสีเหลืองๆนะคะทางนั้นเลยเข้าไปนะคะ คอนเซปต์ของตัว Sense Dezone คืออะไรเราต้องการสร้างบ้านนะคะอยู่ในชุมชนเดิมนะคะที่มีคนอยู่เยอะๆนะคะลูกค้าที่จะมาอยู่นะคะตอนนี้ก็จะเป็นอยู่ในสังคมเดิมนะคะตอนนี้เราได้มาก็คือตอนนี้121 วาเราแบ่งเป็น2แปลงเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าตรงนี้ปุ๊บทางนี้จะไปทางอำเภอสันทรายเนาะถ้าเป็นฝั่งข้างหลังนะคะฝั่งข้างหน้าฝั่งโน้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเซเว่นนะคะและจากนี้จะไปมหาลัยแม่โจ้แค่ประมาณไม่ถึง3กิโลนะเดี๋ยวเราอะจะพาไปดูที่กันวันนี้เราจะเปิดตั้งแต่ว่าเราจะ clearing กันยังไงนะคะเพราะว่าลูกค้านะคะที่เซตแรกที่เห็น คลิปนี้นะคะแล้วสนใจ นะคะตัวนี้จะเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำจอดรถ2คันเดี๋ยวมาดูราคาดีๆช่วงวัดใจสำหรับลูกค้าที่มีความมั่นใจ QDHouse ดูนะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปตรงซอยนี้นะคะเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปเดี๋ยวเราก็เจอกันตรงหน้าที่นะคะว่าในส่วนของตัวนี้ปุ๊บที่จะสวยยังไงและสังคมรอบด้านจะเป็นยังไงให้สมกับคำว่า Sense Dezone หรือเปล่าตามกันมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูตรงที่ดินแล้วนะคะตรงนี้มาแป๊บเดียวเอง อันนี้จะแบ่งเป็นตอนวันนี้เรากำลัง clearing เนาะ ตัวนี้จะเป็น121ตารางวานะคะเราจะแบ่งเป็น2หลังอันนี้หลังที่1หลังที่2นะคะ3ห้องนอน2ห้องน้ำอันนี้คือหันหน้าทางทิศใต้เลยนะคะถามว่าทางทิศใต้มันดีตรงไหนถ้าเป็นคนจีนจะชอบมากเพราะว่าตอนนี้เขาถือว่า เป็นทิศรับทรัพย์ นะคะเป็นทิศรับทรัพย์ในส่วนของตัวนี้ปุ๊บเนี่ยหันหน้าทางทิศใต้ ข้อดีลมแรงแน่นอน แดดแรงแน่นอนนะคะบ้านสำหรับเซตนี้ก็คือให้เปิดรับลมให้แต่พอดีนะคะ ไม่รับเยอะเกินไป ถ้ารับเยอะเกินไปบ้านร้อน อันนี้จะเป็นสุดซอยด้วยนะคะ สุดซอยด้วย หลังจากนี้ก็จะเป็นที่นะคะ เป็นที่ของชาวบ้านเนาะ ซึ่งเป็นสวนใหญ่เลยนะคะ สวนใหญ่เลยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดจะสังเกตเก็บภาพรวม เดี๋ยวจะให้ทีมงานเก็บภาพรวมให้ดูนะคะ ว่าแถวนี้ทั้งหมดน่ะ มันเป็นสังคมเดิมนะคะ ดินนี่ก็คือจะดินดีมากดำอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังเซตอยู่นะคะ ว่าต้นไม้จะเก็บไว้ได้แค่ไหนเพื่อให้ลงในแปลงเลยนะคะ วันนี้เรามาฤกษ์ดีนะคะ เปิดทำพิธีนะคะ ยกเสาเอก ยกเสาโทนะคะ ของสองหลังนะคะ ที่เราคุยกันก็คืออยู่ตรงพัฒนาสายแก้วแม่โจ้นะคะ ตัวนี้ห่างจากแม่โจ้แค่ 2.8 กิโล วันนี้เราไปร่วมพิธีกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือบ้านในฝันที่คุณต้องการหรือเปล่า บ้านที่ทำให้คุณยิ้มได้ทั้งวันใช่ไหม บ้านที่สะท้อนความเป็นตัวคุณ จะทำให้คุณอบอุ่นหัวใจ ถ้าไม่ใช่ที่ QDHouse แล้วจะเป็นใคร บ้านในฝันที่คุณต้องการ ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดี
เมื่อกี้เรายกเสาเอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งเซ้นส์ ดีโซนแปลงที่ 1 แล้วก็เซ้นส์ ดีโซนแปลงที่ 2 วันนี้นะคะเรามีเซลล์ที่จะดูแลนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบคนไหนนะคะ ใครอยากรู้วัสดุนะคะ detail ลึกๆนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ วันนี้วสินเหมาะที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนต้องการเซลล์เร้าใจติดตามนะคะ เรื่องเคสสินเชื่อเรื่องต่างๆ ติดต่อน้องเฟิร์นนะคะนะในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะว่าบ้านนะตอนนี้ถ้าเกิดบ้านหลังนี้แล้วเสร็จอะตอนนี้นะคะ ที่วัดกันเมื่อกี้จะอยู่ที่ประมาณเอวพี่นะคะ จะอยู่ประมาณเอวพี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราหมายจุดก็คือจะตัวสีฟ้านะคะ ถามว่าสูงไหมสูง นะคะ ถ้าเกิดลูกค้า ท่านไหนบอกว่าบ้านเตี้ยไหมดูนะคะ เอวพี่เลย ตัวพลาสติกสีฟ้านะคะ กับพี่ตัวเอวพี่เลยหันหน้าทางทิศใต้ จอดรถได้2คันนะคะ3ห้องนอน2ห้องน้ำบ้านหลังนี้ตั้งใจที่จะดีไซน์ให้มันเหมาะกับพื้นที่นะคะ บ้านตรงนี้ฟังก์ชันการใช้สอยต่างๆ เดี๋ยวทางทีมเซลล์น่ะจะได้มา present ให้ฟังนะคะ3ห้องนอน2ห้องน้ำทำเลตรงนี้นะคะ 2.8 กิโลเมตรถึงมอแม่โจ้ 2,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสนใจติดต่อเซลล์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ